ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเป็น Kawasaki Z900 นะครับคันนี้จดทะเบียนปี 2019 นะครับผมคศปี 2018 นะครับ โครงแดง limited นะครับผม สีเทาดำแดงนะครับ รถเดิมนะครับผม fairing เดิมทั้งคันไม่มีทำสีนะครับไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ กุญแจ2ดอก book service ครบนะครับ ของแต่งก็พอมีครับทุกอย่าง ให้ไปหมดนะครับไม่มีถอดนะครับ ชิ้นแรกก็เป็นชิวหน้าเลยนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับซ้ายขวา นี่ สีสวยนะครับ พี่ๆลองสังเกตดูนะครับสีจะเป็นแบบ เหลือบมุกครับ สีสวยนะครับตัวจริง สีนี้ค่อนข้างหายากนะครับ ก็จะมีกาดหม้อน้ำนะครับผม ตรงรุ่นนะครับ ให้ดูความใสของหัวน็อตนะครับไม่มีเยินนะครับ จานเบรกไม่มีสึกนะครับ ให้ดูละเอียดเลยนะครับ นี่คอท่อนะครับผม เครื่องนะครับ ไม่มีรอยใดๆเลยนะครับผม ท่อเป็นปลายไทเทเนียมแท้นะครับ เนี่ยเป็น slip-on ไทเทเนียมตั้งแต่ ช่วงนี้มาเลยนะครับ ยาวไปถึงข้างหลังเป็นไทเทเนียมของนี่นะครับ JP นะครับ Racing นะครับ เบิกใหม่นี่ 20,000 กว่านะครับ นี่ล้อหลัง ดูจานหลังนะครับ สวยนะครับไม่มีสึกนะครับ ป้ายทะเบียนเป็นป้ายพับนะครับ ท้ายสั้นกุญแจไม่ใช่ไฟเลี้ยว แต่งให้มีให้นะครับ เบาะเดิมจะเป็นเบาะหนังอย่างนี้เลยนะครับผม มีการลอยถังให้ด้วยนะครับ ส่วนของสวิตช์ซ้ายขวานะครับไม่มีลอกนะครับชัดทุกจุดนะครับ ดูชัดๆนะครับ นี่กระจกของ Racing Power แท้นะครับ เครื่องฝั่งนี้นะครับสวยไม่มีรอยเลยนะครับ ชุดเกียร์นะครับ โซ่สเตอร์เหลือเยอะๆนะครับใช้ยาวๆ โช้คนะครับหลัง หัวปรับปกตินะครับ ดูชัดๆนะครับไม่มีเยินนะครับ โช้คหน้าไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ ให้ดูฝั่งนี้นะครับ นี่รอยคราบน้ำนะครับโอเค ครับ จะเปิดฝาถังให้ดูนะครับ รถไม่เคยทำสีฝาถังนะครับ ปกติ คันนี้วิ่งอยู่ที่ 16,000 โลนะครับ เดี๋ยวขอลองสตาร์ท เอา นะครับเมื่อกี้กดไม่ถึง นี่นะครับ ไฟสูงนะครับไฟฉุกเฉิน ตัวจริงสวยมากครับคันนี้ โอเค ประมาณนี้ครับผมกุญแจไม่ให้2ดอกนะครับ book service ไม่ให้ครบนะครับ รถสวยนะครับ ให้ดู เลขโครงนะครับ นี่เป็นฝุ่นนะ เดี๋ยวเปื้อนอะไรอันนี้ เลขเครื่องนะครับ สวยๆนะครับ ก็ พี่ๆน้องๆคนไหนสนใจก็ ทักส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับผม คันนี้เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ ข้างใต้คลิปนะครับมีเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะครับผม พี่ๆคนไหนสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับขอบคุณมากครับยาวไปละคลิปนี้บ๊ายบาย